สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง จะพาไปรู้จักกับการรบทั้ง 8 ครั้งของชาวบ้านบางระจันนะครับ หมู่บ้านบางระจันเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในทางเหนือของกรุงศรีอยุธยา เมืองหลวงเก่าของสยาม รัฐช่วงก่อนหน้าของประเทศไทยในสมัยใหม่ ปัจจุบัน หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์ไทยอันลือลั่นสำหรับการสู้รบ ต่อต้านการรุกรานของพม่าในสงครามพม่าสยาม พศ 2308 ถึง พศ 2310 อันเป็นจุดจบของอาณาจักรอยุธยา ตามประวัติศาสตร์ไทย พม่าได้ยกกองทัพบุกมาทางภาคเหนือ ซึ่งนำโดยเนเมียวสีหบดี ได้ถูกสกัดทัพไว้ที่บางระจันเป็นเวลา 5 เดือน การเล่าเรื่องที่เป็นที่นิยมแพร่หลายนั้นไม่สามารถเป็นจริงได้ทั้งหมด เพราะการทัพภาคเหนือทั้งหมดต้องใช้เวลาเพียง 5 เดือน